นี่แหละโซดาป๊อป ตัวนี้หน้าเหมือน เอ็ม ซี มากเลยอะ
มันก็เป็นซีไม่ใช่เหรอบางตัว
เฮ้ย มันจะกิบิ เห็นลิงมาสองสามวันแล้วไอ้สองสามตัวนี้
อะไรนานจังวะพอขุด ไม่ได้ขุดแค่ขุดเนี่ยเนี่ยมันนานจังวะเนี่ย
ผู้ช่วยบี
กันไว้ก่อนนะถ้าบอกซอมบี้มันกินอ่ะ
ซี ผู้ช่วยจะพยายามเอา บี ซี เข้ามา
ไม่อยากเชื่อเลยว่าซอมบี้มันจะกินเนื้อสัตว์ด้วยเหรอเนี่ย แต่ว่า
ยากะ
ขุดไปก่อนนะนะเดี๋ยวซอมบี้มันจะกินเอานะ มันคงจะไม่ซอยจูเนื้อสัตว์อาจจะซอยจูเนื้อคอ
เฮ้ยจะได้แล้วจะได้แล้วจะได้แล้ว
<laughs> อาจจะซอยจูเนื้อเรานี่แหละ
จะได้แล้วจะได้แล้ว
ยัง
ผู้ช่วยพยายามลากมันไม่อยู่
ลากอะไรอ่ะ
ลากอีไปดีกันมา
เขาลาก เอ็ม ซี มาแล้วนะเดี๋ยวนะว่าเขาพูดโคตรเบาอะนะผมผมจะขยายฟาร์มให้นะเมื่อกี้เขาพูดอะไรพวกคุณอาจจะไม่ได้ยินนะนะ
ลง เออตายไหมเนี่ย
ฟาร์มคุณป้องกันอย่างหนาเลยนะนั่น
เดี๋ยวผู้ช่วยต้องเลี้ยงวัวเลี้ยงสัตว์ในนั้นยังไง
ถ้ำอะไรวะเนี่ย มันไม่มีแร่นี่เหรอแร่ทองแดง ผมเริ่มจับแล้วว่าในอันไหนแร่ทองอันไหนอันไหนแร่เหล็กแล้ว หลังจากผมปรับตัวเสร็จแล้ว แค่นี้ผมก็รู้แล้วว่าแร่อะไรคือแร่อะไร แต่ก่อนใดก่อนหนึ่ง
คุณไม่หาฐานให้ผู้ช่วยหน่อย
ถ่านผมมีเยอะแล้ว
<coughs> ขุดไม้ได้เลย
ผมเป็นกองแล้ว กองทัพเลยอะ
ไม้นะ
อ๋อไม้ผมมีสามสิบผมไม่มีเยอะอยู่นิดหน่อย
ผมผู้ช่วยต้องการมากๆเลย
อยากรู้ผมอยากรู้ไหมว่าผมมีเท่าไหร่
คุณไปตรงนั้นเลยก็ได้คุณจะได้ลง
ผมมีประมาณ
ไม่คุณไปตรงฟาร์มอ่ะ
ผมไม่อยากสร้างผมไม่ใช่ช่างประปาสักหน่อยช่างก่อสร้าง
ไม่ คุณไปหาไม้หน่อยเนี่ยไหมแล้วคุณก็
ผมมีกองนึงอ่ะ
แล้วคุณก็จีไปลงถ้ำตรงนั้นได้ด้วย
ขี้เกียจทำไมต้องลงไม่เมื่อผมมีแร่แล้ว นี่ชุดก่อนะนะ
เมื่อนั้นคุณไปทำฟาร์มต่อไป
ชุดก่อ รองเกง รองเท้า แล้วก็ดาบ นี่ชุดครบเซต มีทั้งชุดมีทั้งเกาะ
อืม
มีทั้งหมด นี่ชุดเกาะอะไรหลายๆอย่างนี่นี่ อาจจะต่างนิดหน่อยแต่ว่าเกาะใช้ได้เนี่ยครึ่งหนึ่งแต่ถ้าเป็นเกาะเหล็กก็จะมากกว่าหนึ่งอัน โอ้ก็โชคดีเหมือนกันเนี่ยที่เป็นครับอัปเดตครั้งนี้มันค่อนข้างจะว้าวหน่อยนะนะ เอาละซึ่งผมค่อนข้างจะเปรี้ยวแล้วแหละตอนนี้ อยากลองซอมบี้ร้อยตัว เนี่ยคุณลอง ไฟคุณลองลากเป็นซีมาดิเดี๋ยวผมจัดการเองฝูงไหนมันต้องการจัดการ
อืม อื ม
เออจะไม่ผิดมันมีซอมบี้มันจะมีไอ้หลุมหนึ่งหลุมที่ซอมบี้โคตรเยอะ
แล้วคุณช่วยเจ๊มันผสมพันธุ์กันก่อน
ใช่ หลุมนี่วะ คุณ จริงด้วย ใต้ลานเรามีมีหลุมโคตรยักษ์อะ ซอมบี้อยู่เนี่ยเต็มหมดเลย เฮ้ยน่าทำเอวว่ะเนี่ยว่ามันเกิดได้ขนาดนี้มันก็จะแบบ มีเวลให้เราใช้ได้ฟรีๆเยอะๆเลย เออแฮะไอเดียมันเจอแล้วว่ะ มันถืออะไรอ่ะ ถือดาบเหรอ อ๋อขวาน คงไม่ซอมบี้ซอมบี้เนี่ยซอมบี้นี่มันน่าจะมีความสามารถพิเศษอะไร
การเอ
อาจจะตีแรงขึ้นนิดหน่อย
บีซี ให้ไอ้พวก เอ บี ซี มาสกิบบี้ไหน
อืมไอ้ซอไอ้เอบีซีเอ้ยแกนี่มัน เล่นแร่ไปธาตุนี่ ไม่ undead เลยไม่ใช่ มันเป็น undead แล้วมันมีความไม่มีความรู้สึกนึกคิดเออ
คุณไปไหน
อยู่ใต้บ้านไง บ้านเรามีหลุมมันมีหลุมเข้า เท่าหัวคนแล้วเนี่ย
ไม่ใช่นั่นหลุมถ้ำผม
ลำถ้ำไรเราถ้ำอะไรบ้านมีคุณมีทางตันอย่างเงี้ย
ก็ผมยังไม่ได้ขุดไง
อ๋อเออว่ะไม่มันมีไม่มีทางกันจริงเลยมันมีรูนิดเดียว รูนิดเดียวเองอะ แต่เก็บทำฟาร์มไม่ดียังดีกว่านะ แถม ที่ขุดนี่ยังบั๊กด้วยฮะ ตอนเมื่อมือเนี่ยซอมบี้พวกนี้มันชอบเกิด ก็ น่าสนใจฮะมันเกิดเยอะมากเลย รัศมีในการเกิดเท่าไหร่วะเนี่ย แต่ไม่ใช่รู้นะมันเกิดเองได้ ถึงแม้จะมืดนิดหน่อยแต่พวกนี้เกิดโคตรดีแล้วนะน่าจะน่าจะ
คุณ